สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูวันนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นม.3 นะคะ วันนี้ครูวันจะมาเล่าวรรณคดีให้เรียนฟังนะคะ ซึ่งครูคิดว่าเรียนชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ ในการเรียนวรรณคดีไทย เพราะว่าจะได้ฟังเรื่องราวสนุกๆนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีวรรณคดีสนุกๆนะคะ มาเล่าให้เรียนฟังอีกเหมือนเดิมนะคะ วรรณคดีเรื่องนี้นะคะ เป็นวรรณคดีที่สนุกที่สุดในระดับชั้นม.3 ก็ว่าได้นะคะวรรณคดีเรื่องนี้ก็คือเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองนะคะนักเรียนก่อนเข้าเรื่องครูถามหน่อย พระอภัยมณีเป่าอะไร ระหว่างเป่าขลุ่ยกับเป่าปี่ เป่าอะไรคะแน่มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมแต่ถ้ามีคนถามเรียนว่าสุนทรภู่เป่าปี่หรือเป่าขลุ่ยอย่าไปตอบเป่าปี่นะคะเรียนไม่ใช่นะสุนทรภู่แต่งค่ะคนเป่าปี่ไม่ใช่สุนทรภู่นะคะ ดูนะคะวรรณคดีเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของสุนทรภู่อีกเรื่องหนึ่งนะคะวรรณคดีเรื่องนี้แต่งโดยนะคะแต่งโดยสุนทรภู่นะคะซึ่งถือว่าเป็นกวีเอกของโลกนะคะได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกนะคะว่าเป็นกวีเอกของโลกแล้วก็มีผลงานเยอะแยะมากมายนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือวรรณคดีเรื่องนี้จัดเป็นนะคะวรรณคดีประเภทนิทานคำกลอนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสุนทรภู่นั่นเองเพราะฉะนั้นต้องสนุกแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนที่เราเรียนเนี่ยจะเป็นเพียงตอนสั้นๆเล็กๆนะคะก็คือตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองแต่สั้นๆเล็กๆแบบนี้ก็สนุกไม่แพ้ทั้งตอนอื่นๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะวันนี้ครูก็จะมาเล่าเรื่องสั้นๆให้เรียนฟังเพื่อเป็นการกระตุ้นความอยากรู้อยากเรียนนะกระตุ้นให้เรียนอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก็จะเล่าเรื่องสั้นๆในเรื่องนี้ให้เรียนฟังนะว่ามันเป็นมายังไงนะคะก่อนที่เราจะไป เรียนในคำประพันธ์ไปถอดคำประพันธ์แล้วก็ไปลงทะเลด้วยกันนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องสั้นเรามาแนะนำตัวละครก่อนดีกว่านะคะตัวละครเอกของเรื่องนี้ก็จะมีแค่ไม่กี่ตัวนะคะซึ่งตัวละครเอกคนที่หนึ่งนะคะก็คือพระเอกสุดหล่อของเรานั่นเองพระอภัยมณีนะคะพระอภัยมณีสุดหล่อของเราซึ่งก็เป็นเป็นลูกของท้าวสุทัศน์กับนางปทุมเกสรแล้วก็มีน้องชายหนึ่งคนชื่อว่าศรีสุวรรณนะคะทั้งสองคนก็ถูกไล่เนรเทศออกจากวังมาแล้วก็เดินเคว้งคว้างอยู่นะคะเรียนต่อมาก็คือนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะนางผีเสื้อสมุทรที่สุดสวยของเราเมื่อแปลงร่างเป็นหญิงแต่เมื่อเป็นนางยักษ์แล้วก็หน้าตานางอัปรักษ์เหลือเกินเนี่ยนะคะแต่นางก็จิตใจดีแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะเรียนต่อไปก็คือ สินสมุทรนะคะสินสมุทรสุดหล่อเหมือนพ่อนะคะสินสมุทรก็คือลูกชายของพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะที่อยู่กินกันฉันผัวเมียในถ้ำนะแล้วก็มีลูกหนึ่งคนชื่อสินสมุทรนะคะสินสมุทรนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์เหมือนพ่อค่ะแต่มีเขี้ยวนะแล้วมีดวงตาแล้วก็มีพละกำลังเหมือนแม่นั่นเองนะคะคนต่อไปก็คือนางเงือกนะคะนางเงือกเป็นใครนะนางเงือกก็คือลูกสาวของพ่อเงือกที่ถูกสินสมุทรนั้นจับตัวมานะลูกสาวของพ่อเงือกแม่เงือกก็ถูกสินสมุทรจับตัวมาแล้วก็ทั้งสามคนทั้งสามเงือกนั้นเป็นคนพาหนีนะคะเป็นคนที่พาพระอภัยมณีและสินสมุทรเนี่ยหนีจากนางยักษ์นะไปที่เกาะแก้วพิสดารนั่นเองนะคะและตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือฤาษีที่อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนะคะที่คอยช่วยเหลือพระอภัยมณีกับนางเงือกนะคะแล้วก็สินสมุทรให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของนางยักษ์ได้นั่นเองนะคะตัวละครก็จะมีประมาณนี้นะคะนักเรียนต่อไปเราจะไปพูดถึงเรื่องย่อนะคะเรื่องย่อที่สนุกสนานเดี๋ยวครูจะเล่าแบบเร็วๆนะคะกระชับฉับไวเรียนฟังให้ทันนะเรียนฟังให้ทันนะคะ เรื่องสั้นๆนะคะก็มีอยู่ว่านะก็ต้องพูดกันละครั้งหนึ่งด้วยไหม การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะก็มีลูกชายชื่อว่าพระอภัยมณีและศรีสุวรรณนะคะทั้งสองคนเป็นบุรุษสุดหล่อนะคะเป็นลูกชายของท้าวสุทัศน์และนางปทุมเกสรแห่งเมืองรัตนาทั้งสองคนเนี่ยได้ออกไปร่ำเรียนวิชาตั้งแต่ยังเยาว์นะคะเพื่อไปเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์เพื่อเอามาปกครองบ้านเมืองต่อจากท้าวสุทัศน์นั่นเองพอร่ำเรียนวิชาสำเร็จเสร็จแล้วก็กลับไปยังบ้านเมืองท้าวสุทัศน์จัดงานใหญ่โตต้อนรับลูกชายนะคะพอลูกชายกลับมาก็ปรากฏว่าพอได้รู้เข้าว่าลูกชายนั้นไปเรียนวิชาเป่าปี่และกระบี่กระบองก็โกรธมากนะคะนี่เจ้าพวกเจ้าเนี่ยเอาวิชาเหล่านี้มาปกครองบ้านเมืองได้อย่างนั้นเหรอก็เลยไล่ทั้งสองคนออกจากบ้านเมืองไปเลยนะออกจากวังไปเลยนะคะทั้งสองคนก็เลยตกอับค้างเรียนตกทุกข์ได้ยากถือกระบี่กระบองและถือปี่เป็นอาวุธกันไปนะคะเดินไปที่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ชายทะเลนะคะก็ปรากฏว่าไปเจอเข้ากับพราหมณ์สามตนนะคะชื่อว่าวิเชียรสานนท์แล้วก็โมลานะคะพราหมณ์สามตนนี้เห็นสองคนนี้รูปร่างหน้าตาผิวพรรณไม่น่าจะเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เลยเข้าไปหานะคะเข้าไปถามไถ่ว่าเราน่ะเก่งการเรื่องนั้นเรื่องนี้นะแล้วท่านล่ะเก่งเรื่องอะไรอย่าบอกนะว่าปี่ที่เหน็บเอวอยู่นั่นคืออาวุธของเจ้านะก็ไปสบประมาทจากนั้นพระอภัยมณีก็เลยบอกว่าใช่สิเราเนี่ยแหละนี่คืออาวุธของเรานะก็เลย หัวเราะเยาะนะคะฮ่าฮ่าเป็นไปได้ยังไงกันนี่ปี่นะพระอภัยมณีก็เลยสำแดงเดชด้วยการเป่าปี่ได้สิถ้าอย่างนั้นเราจะเป่าให้ท่านฟังนะก็เลยเป่าปี่เอ๊ะทุกคนก็หลับหมดเลยรวมถึงศรีสุวรรณน้องชายด้วยนะคะหลังจากที่พระอภัยมณีเป่าปี่อย่างไพเราะเพราะพริ้งอย่างเพลิดเพลินอยู่คนเดียวนั้นก็ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งของทะเลเนี่ยก็มีนางยักษ์ที่กำลังจับปลากระโฮโลมากินอยู่นะคะจับกระโฮโลมากินจับจระเข้กินอย่างอร่อยอร่อยอยู่ได้ยินเสียงปี่ลอยตามลมทะเลเข้ามาเอ๊ะ นี่คือเสียงอะไรน่ะ เสียงปี่นี่ช่างไพเราะเหลือเกินใครเป่ากันนะนางก็เลยเดินตามเสียงปี่นั้นไปก็ไปพบเข้ากับพระอภัยมณีแล้วก็ตกหลุมรักพระอภัยมณีตั้งแต่แรกเห็นนะคะใครน่ะทำไมหล่อจังเลยเฮ้ยเราอยากได้เป็นสามีนะคะจากนั้นนางก็เลยเป่ามนต์เพียงให้พระอภัยมณีสลบไปแล้วนางก็ไปอุ้มพระอภัยมณีกลับไปยังถ้ำของนางแล้วนางก็แปลงร่างกายเป็นมนุษย์สุดสวยนะคะคอยปฏิบัติรับใช้พระอภัยมณีนะคะพระอภัยมณีก็รู้สึกตกใจมากทำไมข้ามาอยู่ที่นี่ล่ะที่นี่ที่ไหนกันทำไมถึงพาข้ามาอยู่ที่นี่เจ้าเป็นใครน่ะพาข้าไปส่งที่เดิมอยู่นี้นะ พระอภัยมณีก็ตกใจมากเลยนะคะตกใจมากแต่ทำอะไรไม่ได้ออกจากถ้ำไม่ได้เพราะนางปิดปากถ้ำไว้อย่างสนิทเลยนะคะนางก็บอกว่าเสด็จพี่เพคะน้องเป็นมนุษย์เห็นพี่สลบไปก็เลยพามาอยู่ที่นี่เพคะน้องจะคอยปฏิบัติพัดวีเสด็จพี่เองเพคะเสด็จพี่ไม่ต้องห่วงนะเพคะ พระอภัยมณีก็บอกว่าอย่านะอย่ามาใกล้เรานะเรากลัวเจ้า หยุดนะพาเราไปส่งที่เดิมเถอะเราจะไปหาศรีสุวรรณพาเราไป จากนั้นนะนางยักษ์ก็คอยปฏิบัติรับใช้พระอภัยมณีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่พระอภัยมณีก็กลัวนางยักษ์นะคะแต่ก็ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนานเข้าก็เกิดกลายเป็นพระอภัยมณีก็ใจอ่อนนะก็ทำให้ทั้งสองคนตกเป็นผัวเมียกันนะเป็นสามีภรรยากันอยู่ถ้ำเดียวกันนะคะ และในที่สุดนางยักษ์ก็มีแทนสินสมุทรนะคะท้องสินสมุทรแล้วก็คลอดออกมาอายุได้8 ปีแล้วนะคะพออายุ8 ปีสินสมุทรนั้นพ่อเป็นคนตั้งชื่อให้นะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์นะคะแล้วก็มีพละกำลังมีเขี้ยวและมีดวงตาเหมือนแม่นั่นเองนะคะซึ่งแม่เองเนี่ยเป็นคนที่ดุนะชอบดุสินสมุทรก็ทำให้สินสมุทรนั้นรักพ่อมากกว่าแม่เพราะพ่อเป็นคนพูดจาสุภาพอ่อนหวานพูดจาดีแล้วก็ใจดีนั่นเองนะคะ พระอภัยมณีก็สอนวิชาเป่าปี่กระบี่กระบองสอนศาสตราวุธต่างๆให้สินสมุทรในถ้ำนะคะ มูอยู่มาวันหนึ่งนางยักษ์ออกไปหาข้าวปลาอาหารกินที่ในป่าจับกระโคโลมากินงำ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 นะคะพ่อเองพระอภัยมณีเองก็นอนหลับอยู่ในแท่นบรรทมสินสมุทรด้วยความที่เหงานะเล่นตบแผะตบแผะคนเดียวอยู่ในถ้ำก็ตบไปตบมาไปเจอเข้ากับประตูปากถ้ำนักเรียนที่เป็นแผ่นหินขนาดใหญ่ปิดอยู่ปรากฏว่าก็รู้สึกสงสัยเหลือเกินว่าเอ๊ะไออันนี้เนี่ยมันหนักหรือว่ามันเบากันนะถ้าเราลองยกมันจะได้หรือเปล่านะก็รู้สึกสงสัยก็เลยผลักประตูปากถ้ำออกปรากฏว่าพละกำลังที่เหมือนพลังช้างตัวผู้เนี่ยก็ทำให้ประตูปากถ้ำเปิดออกนะคะสินสมุทรเนี่ยก็มองเห็นหาดทรายพายงามเป็นเงินลางทะเลกว้างข้างขวาล้วนป่าดงนี่เห็นหาดทรายเห็นทะเลเต็มไปหมดเลยนะคะเรียนก็ทำให้โอ้โหรู้สึกตื่นตาตื่นใจกระโดดลงไปเล่นทรายกระโดดลงไปในน้ำไปจับปลากระโฮโลมาและไปจับเงือกเล่นนะคะพอไปเจอเงือกก็สงสัยมากลักษณะมีตาหูนะคะลักษณะคือลักษณะมีตาหูแต่มีหางเหมือนปลานี่มันตัวอะไรกันก็ไปถามเงือกว่าท่านนั่นคือตัวอะไรนะบอกเราเดี๋ยวนี้นะท่านคือตัวอะไรฉันคือมนุษย์หรือเปล่าทำไมมีหางเหมือนปลาล่ะพอเงือกก็ไม่ยอมพูดด้วยก็เสือกก็สนเอาชีวิตหนีรอด สินสมุทรก็เลยจับเงือกลากขึ้นกลางหาดแล้วก็ไปโยนที่หน้าแท่นบรรทมของเสด็จพ่อตุ้ม เสด็จพ่อพะยะค่ะนี่คือตัวอะไรพะยะค่ะพระอภัยมณีตื่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นนะสินสมุทรใจเจ้าไปเอาเงือกมาจากไหนเมื่อกี้เห็นเล่นอยู่ในถ้ำนี่เจ้าออกไปข้างนอกมาอย่างนั้นเหรอมานี่นะพ่อจะพูดอะไรให้เจ้าฟังถ้าแม่เจ้ารู้ว่าเจ้าน่ะหนีออกไปข้างนอกได้รู้ไหมแม่เจ้าต้องหักคอเจ้าแน่ๆแม่เจ้าต้องฆ่าเจ้าทิ้งแน่ๆสินสมุทรเอ๋ยสินสมุทรก็สงสัยมากทำไมล่ะคะทำไมล่ะเสด็จพ่อทำไมถึงพูดเช่นนั้นล่ะพะยะค่ะก็แม่เป็นแม่ของลูกนะพะยะค่ะจะฆ่าลูกได้ยังไงกันพระอภัยมณีก็เลยนั่งเล่าให้ลูกฟังในขณะที่เล่าไปพ่อเงือกก็ได้ยินทุกสิ่งอย่างจากนั้นก็เลยร้องขอชีวิตกับพระอภัยมณีว่าได้โปรดเธอไว้ชีวิตหม่อมฉันด้วยเธอพระองค์เองเขาก็เอามาขังไว้ในถ้ำนี้พระองค์ถ้าเกิดต้องการให้ข้าตอบแทนสิ่งใดให้ข้าพาหนีจากที่นี่ก็ได้นะเดี๋ยวข้าจะพาท่านหนีเอง พระอภัยมณีพอได้ฟังแบบนั้นโอ้โหตาลุกวาวเลยมีความหวังขึ้นมาทันทีหลังจากที่หาทางออกจากถ้ำนี้มานานในที่สุดเราก็เจอแล้วความหวังของเรานะก็เลยถามพูดคุยกับเงือกนะทางเงือกเฒ่าก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะพาหนีเองแต่ท่านต้องพานางยักษ์เนี่ยไป ไว้ในป่าสัก3 วันนะเราถึงจะหนีพ้นเพราะใช้เวลาเดินทาง7 วัน 7 คืนเดียวเราจะถึงเกาะแก้วพิสดารกันนะจากนั้นก็นัดแนะกันดิบดีนะคะแล้วก็นางยักษ์ก็ออกไปหาข้าวปลาอาหาร ตามปกติกลับมานะคะนางก็รู้สึกสงสัยรู้สึกเขาเรียกว่ามีลางบอกเหตุในค่ำคืนนั้นหลังจากที่กินข้าวปลาอาหารก่อนนอนนะนางก็เอาผ้าพันนี้ก็แซงทำเป็นกอดคอนางลงไปนอนนะคะบรรทมไปกอดลูกไปด้วยกันนะคะแต่ด้วยการที่นางเนี่ยมีลางบอกเหตุอยู่ในใจก็คือหมายความว่ารู้สึก มีลางสังหรณ์และนางก็นอนยังไงก็นอนไม่หลับส่วนพระอภัยมณีกับสินสมุทรนั้นก็นอนหลับไปนะคะแต่พระอภัยมณีก็เกิดความทุกข์มากทำยังไงเราถึงจะลวงนางยักษ์ไปไว้ที่ป่า3 วันได้นะคิดไปคิดมาคิดไม่ออกก็หลับไปเลยนะคะส่วนนางก็นอนยังไงก็นอนไม่หลับพลิกตัวไปพลิกตัวมาจนไก่ขันและรุ่งสางแล้วนะคะนางก็ฝันร้ายฝันว่ามีเทวดาเนี่ยมาทุบผลาญทำลายถ้ำของนางและมาควักเอาดวงตาของนางไปนะคะนางก็สะดุ้งตื่นมาให้พระอภัยมณีเนี่ยช่วยทำนายทายฝันให้นางทีว่าเกิดอะไรขึ้นไปคะนี่น้องกำลังจะตายเหรอไปคะมันเกิดอะไรขึ้นพระอภัยมณีก็เลยได้ช่องหลอกนางยักษ์บอกว่าน้องนี่มีเคราะห์ร้ายนะเทวดานั่นคือเจ้ายมทูตจะมาเอาชีวิตน้องไปแล้วน้องจะต้องไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอดข้าวปลาอาหารในป่าเป็นเวลา3 วัน 3 คืนนะแล้วเจ้าเนี่ยจะเคราะห์ดีขึ้นถูกไปเถอะนะน้องถ้าน้องไม่ไปเนี่ยถ้าน้องตายไปจริงๆพี่ก็คงจะต้องร้องไห้ตามตายตามน้องไปนี่หลอกลวงนางยักษ์นางยักษ์ก็เชื่อจากนั้นนางยักษ์ก็เลยไปป่าค่ะ3 วันและพระอภัยมณีก็ขี่หลังเงือกหนีไปเลยค่ะพอ3 วัน 3 คืนนางยักษ์กลับมาใจสลายเลยค่ะร้องไห้จนสลบไปเลยรู้ว่าสามีกับลูกหนีไปนะคะแล้วนางก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วก็ออกตามหาสามีกับลูกนะคะออกตามหาสามีกับลูกจนตามใกล้จะทันแล้วนะคะตามใกล้จะทันพ่อเงือกกับแม่เงือก พ่อเงือกกับแม่เงือกนั้นก็ว่ายน้ำต่อไปไม่ไหวแล้วก็เลยอาสาที่จะอยู่รอถ่วงเวลานะคะจากนั้นนางยักษ์มาถึงเขาก็พ่อยักษ์ไม่พ่อเงือกแม่เงือกก็ถ่วงเวลาได้ไปครึ่งวันนะคะถ่วงเวลาได้ครึ่งวันจากนั้นก็รู้ความจริงเขาก็ฉีกเงือกกินเป็นชิ้นๆเลยแล้วก็ตามไปนะคะสินสมุทรเห็นท่าไม่ดีว่าพ่อคงหนีไม่พ้นแน่ก็เลยอาสาถ่วงเวลาแม่ให้อีกนะคะก็โดดน้ำไปถ่วงเวลาแม่ไปทำลูกล่อลูกชนหลอกล่อแม่ได้อีกพักใหญ่นะทำให้พ่อนั้นเกือบจะว่ายนะอาจจะเกือบขี่หลังนางเงือกน้อยเกือบจะถึงเกาะแก้วพิสดารอยู่แล้วนะคะจากนั้นนะคะนางยักษ์ก็หลงกลสินสมุทรนะคะหลงกลสินสมุทรวิ่งหาสินสมุทรอยู่บนเขาพักหนึ่งสินสมุทรก็โดดลงน้ำว่ายไปหาพ่อแล้วนะคะแล้วก็พาพ่อเกือบจะขึ้นฝั่งในที่สุดก็รู้ตัวขึ้นมาทันทีหลังจากที่พังทำลายเกาะนั้นทั้งเกาะไปแล้วนะคะแล้วก็กระโจมโถมว่ายตามไปติดๆแล้วก็ไล่คว้าพระอภัยมณีเหมือนรูปที่อยู่ในหน้าปกหนังสือนักเรียนนะคะที่เห็นว่านางยักษ์กำลังจะคว้าขาพระอภัยมณีได้แล้วแต่ว่ามันรอดไปนิดนึงในระหว่างนั้นฤาษีที่อยู่เกาะแก้วพิสดารก็ได้ยินได้เห็นจากการนั่งฌานสมาธินะคะก็เห็นแล้วแหละว่าผู้มีศักดิ์จะมาหาและจะมีนางยักษ์ติดตามมาก็เลยลงมาคอยอยู่ที่ชายหาดหลังจากที่นางยักษ์มาถึงกำลังไล่คว้าพระอภัยมณีก็ถูก ฤาษีไล่ตวาดไปนางก็หวาดกลัวค่ะนางก็หวาดกลัวก็ร้องขอพระอภัยมณีว่าเสด็จพี่ลงมาหาน้องเถอะเพคะคือ เขาเรียกว่า ลวงหลอกทั้งพูดจาดีทั้งร้ายก็แล้วดีก็แล้วพอฤาษีเองก็คอยเกลี้ยกล่อมนางยักษ์ว่ากลับไปเถอะไปอยู่ที่ถ้ำเถอะหมดบุญวาสนากันแล้วก็ทำให้มีเขาเรียกว่าเหตุการณ์โต้ตอบกันด้วยคำประพันธ์ที่แบบ สุดๆเรียนนะมันสนุกมากนะนักเรียนต้องตามอ่านนะคะเรื่องนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะคือตอนนี้นางยักษ์ก็กลายเป็นว่าจับพระอภัยมณีไม่ได้เพราะว่ามีฤาษีเอาทรายมาเสกไล่นางยักษ์นางยักษ์ก็ร้องโหยหวนช่วยด้วยอย่าทำฉันเลยแล้วก็กลับไปที่ถ้ำของนางส่วนพระอภัยมณีก็อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนะฤาษีก็ให้พักอยู่อาศัยอยู่ที่นั่นเมื่อมีเรือที่เขาหลงพัดหลงมาแถวนี้จะได้อาศัยเรือนั้นติดกลับไปยังบ้านเมืองของตัวเองนะคะเรื่องนี้ก็จบลงนะคะจบลงเพียงเท่านี้ในตอนนี้แต่ว่าตอนอื่นๆถัดไปจากนี้กำลังสนุกเลยนะคะเรียนมีเวลานะเรียนไปหาอ่านหนังสือการ์ตูนก็ได้ถ้าอยากเป็นฉบับเล็กๆจะได้อ่านจบเร็วหรือนักเรียนอาจจะไปดูคลิปวิดีโอเป็นการ์ตูนก็ได้นะคะนักเรียนลองไปหาดูนะพระอภัยมณีถือว่าเป็นนิทานคำกลอนที่สนุกมากนะคะเรียนอย่าลืมติดตามชมแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะเราจะมาเจอกันในคำประพันธ์เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันถอดคำประพันธ์เราจะมาดูลีลาการประพันธ์ของสุนทรภู่กันว่ามัน เร้าใจจริงไหมสัมผัสในยอดเยี่ยมจริงหรือเปล่าแล้วก็เกิดจินตนาการมันได้อรรถรสจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเรียนสวัสดีค่ะ